ข้อหกก็คือเขาให้ safe sex จ้ะ ปฏิบัติกิจด้วยความปลอดภัย สวมถุงยางอนามัยเธอจ้ะ แบบนั้นนะคะ เออ หรือว่าใช้ในเรื่องของการป้องกัน เพราะฉะนั้นการมีเซ็กที่ปลอดภัยมันป้องกันมะเร็งได้นะคะ มะเร็งหลายๆอย่างมันติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อ่ะ มันก็เลยมาถึงข้อที่เจ็ดเธอ ให้ฉีดวัคซีน โรคที่มันจะทำให้เกิดมะเร็งได้นั่นก็คือ ไวรัส ตับอักเสบ บี ทุกคนควรที่จะได้รับการฉีดไวรัสตับอักเสบ บี นะจ๊ะ ป้องกันไว้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าร่างกายเราได้รับเชื้อไวรัส แล้วเราเป็นตับอักเสบ จ้ะ ไม่ว่าจะเป็นชนิด B ชนิด C ชนิด A ใดๆก็ ก็เถอะนะ แต่ B มันติดง่ายมากเนาะ เอ่อ ดูดหลอดดูดด้วยการกินดื่มน้ำแก้วเดียวกัน ไม่ใช้ช้อนกลางอะไรอย่างเงี้ย มันก็ติดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น ไวรัสตับอักเสบ B มีโอกาสเทิร์นไปเป็นมะเร็งตับได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มีความเสี่ยงสูงมากเนาะ เพราะฉะนั้นมันป้องกันได้แค่ฉีดวัคซีน สอง เข็มเอง นะ ไปฉีดเลยนะคะ แต่ว่าก็ เข็มหนึ่งอาจจะหลักพันนะ พันบาทหรือประมาณนี้ค่ะ เออ แต่ว่ามันก็แค่นั้นน่ะ เออ มันป้องกันมะเร็งให้เราได้ อันที่สองก็คือในเรื่องของ แปปิโลมาไวรัสนะ เออ ก็คือป้องกันทางเพศสัมพันธ์นี่แหละนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชีวิตนี้ฉันไม่มีเพศสัมพันธ์แน่ๆ ก็อาจจะวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนี่ไม่ได้จำเป็นนะคะ ข้อแปดก็คือป้องกันก็ได้นะ เลี่ยงหรือป้องกัน การที่ร่างกายจะสัมผัสกับพวก ยู วี ทั้งหลายนะคะ ไม่ ไม่ใช่แค่ ยู วี บี ยู วี เอ ก็ได้ถึงแม้บางคนบอกว่า ยู วี เอ มันก็ดำๆไม่เป็นไร บางคนชอบแบบแทนอย่างเงี้ย แต่เราเลือกไม่ได้ปะ เวลาไปเจอแดดมันมาหมดนะเธอ ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี มัน มาพร้อมกันหมดอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นก็คือทากันแดดเนาะ ทากันแดดเลยนะคะ หลายๆโรคที่เรากังวลว่า เอ่อ อย่างสมมติเรื่องของมะเร็งเต้านมอย่างเงี้ยนะ การตรวจด้วยการคลำนะ การคลำทุกรอบเดือนนะคะ เอ่อ หลังหมดรอบเดือนแล้วก็คลำดูนะ อันนี้ตรวจเช็คด้วยตัวเอง หรือ เอ่อ ใช้อัลตราซาวด์ก็ยังจะปลอดภัยกว่านะคะ อาจจะตรวจเป็นเบื้องต้นแบบนั้น แล้วก็ดูในเรื่องของความเสี่ยงอื่นๆร่วมด้วยเนาะ ข้อที่เก้านะคะ ดับเบิลยู เอช โอ เขาแนะนำให้เลี่ยงนะ เลี่ยงเรื่องของสารพิษเธอ สารพิษทั้งในเรื่องของมลภาวะนะ มลภาวะอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ใดๆ เออ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ใส่แมส หน้ากาก หรือพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยนะคะ ไม่เอาตัวเองเข้าไปในที่ที่แบบมันเป็น pollution โดยที่ไม่จำเป็นนะ รวมถึงควันในบ้าน ถ้าเกิดว่าในบ้านเรามีคนสูบบุหรี่ เราก็อาจจะต้องแบบเริ่มต้องคุยกันเนาะเอออาจจะต้องหันหน้ามาคุยกันเนาะ ว่า เอ่อพูดถึงสุขอนามัย ความสัมพันธ์สุขสุขภาพของคนที่รัก เรารักและเขารักเราแบบนั้นนะคะ สุดท้ายข้อที่ สิบนะจ๊ะอ่ะมาถึงข้อสุดท้ายก็คือ get regular medical care นะ ก็คือตรวจ ร่างกายเป็นประจำนะ ตรวจร่างกายประจำ ดูแลสุขภาพเป็นประจำเอาง่ายๆนะคะ ไปไปเช็ค ร่างกายตรวจเลือด ความดัน วัดอะไรที่มันจะต้องวัดพวกสมรรถภาพทางร่างกายเนาะ สมรรถภาพปอด ออกแรงกล้ามเนื้อ ตรวจวัดมวลกระดูกอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือวัด balance นะ ร่างกายมีอะไรอีกส่องหูจมูกส่องคอคือตรวจเช็คอะไรตามประจำปีที่แบบมันปลอดภัยอ่ะก็คือควรจะไปเช็ค อันนี้ก็คือไปเช็คเป็นประจำนะอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งเนาะมันก็จะทำให้ช่วยป้องกันในเรื่องของมะเร็ง เพราะว่ามีหลาย ๆ คนก็คือเจอโดยบังเอิญ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยตรวจเลย ผ่านไปเป็น ห้า ปี สิบ ปี ตั้งแต่คลอดลูกไปยังไม่เคยตรวจเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปตรวจแล้วจ้ะนะคะ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานเป็น สิบ ปีมันแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะเออซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายเนาะวันนี้เรามาคุยเรื่องของ WHO นะเอ่อ World Health Organization เขาองค์การอนามัยโลกเขาแนะนำ สิบ ข้อในเรื่องของการป้องกันมะเร็ง หนึ่ง งดบุหรี่ก่อนเลยนะ แล้วก็รักษาน้ำหนักตัวไม่ให้อ้วนไปไม่ให้ผอมไปนะ กิน plant based นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นโดยเฉพาะ processed meat ถือเป็น carcinogen เลยจ้ะ นะออกกำลังกายเป็นประจำนะถึงแม้ว่าหุ่นจะดีแล้วไม่อ้วนแล้ว แต่ก็ต้องออกกำลังกายเป็นประจำจำกัดการดื่มแอลกอฮอล์นะ safe sex นะจ๊ะเออใช้ถุงยางอนามัยด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าแบบ เป็นคู่กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ป้องกันไว้ดีที่สุดเนาะป้องกัน ยู วี นะทากันแดดนะจ๊ะเลี่ยงเพื่อพวกมลภาวะ แล้วก็ที่สำคัญ check up โอเคนะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ วันนี้หมอศรินไปก่อนสวัสดีค่ะ